สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับช่องน้องหมายามบ่ายเช่นเคยนะคะ วันนี้เราก็จะพามาพบกับโพนี่พ่อหมาสุดใจดีสุดหล่อของเรานะ วันนี้โพนี่มาเฝ้าเมียนะคะ ดูเมียสินั่นน่ะกำลังเลี้ยงลูกอยู่เลยห้าตัว ก็เราก็ได้หลานเป็นหลานสาวสี่ตัวแล้วก็หลานชายหนึ่งตัวนะคะ พอนี้พอนี่รักลูกเหรอ พอนี่มาเฝ้าลูกทั้งวันเลย เนี่ยไม่เคยห่างกันเลยนะคะ ผัวเมียคู่นี้ รักแท้มีอยู่จริงนะคะเนี่ย ว้าว พอนี้ พอนี้มาเฝ้าลูกเหรอ ห่างกันไม่ได้เลย เดี๋ยวเราไปดู เรามาดูเด็กๆกันดีกว่านะคะ เด็กๆตอนนี้ก็ลืมตากันแล้วนะคะทุกคน กินเก่งกันเลยทีเดียว เดี๋ยวก็จะต้องหัดให้กินข้าวแล้วแหละ ทุกคนชอบสีไหนเป็นพิเศษคะ นี่ น้องดำของเรา เท้าดำหูดำ หางดำ หรือว่าน้องเทา หรือว่าน้องตัวถัดมาคะ หรือมีใครชอบน้องสีน้ำตาลล้วนนะ ตัวนี้ก็น่ารักนะ